โอ๊ย
โอ๊ย
เยอะมากเลย โอ๊ยเดี๋ยวทำงานก่อนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
ห่อไม่ทัน อ๋อ
Loft Wrapping Station นะคะอันนี้ดี
อันนี้ดี เป็น Gift Wrapping Station ที่เขาพร้อมที่จะส่งมอบของขวัญสู่คนที่คุณรักได้เลยนะฮะ
เราสามารถ customize พวก wrapping paper แล้วก็พวก ribbon นะคะ เรามาให้เขา wrap ที่นี่ตรงนี้ได้เลย
แล้วเบลดูวิธีการ wrap ของเขาโอ้
เฮ้ย มันพิเศษ
มันพิเศษมันมีความเป็นญี่ปุ่นมาก
ไม่เหมือนใคร
เป็นเหมือนแบบการพับแบบมีมิตินะครับผมซึ่งเขาก็จะมีพนักงานนะ
ใช่
ที่คอย wrap ให้ station อยู่ที่ Loft เลยนะครับผม
ใช่แล้วก็คือซื้อสินค้าแล้วก็มาให้เขาแพ็คได้ตรงนี้นะคะสามารถเลือกลาย
ใช่
wrapping paper แล้วก็ ribbon ได้
ใช่
มีสติกเกอร์ มีการ์ดอะไรได้หมดเลยนะคะ เฮ้ย แต่จะบอกว่าตอนเด็กอะช่วงมัธยมอะ
อืม
เวลาเราจะซื้อของให้เพื่อนอะเราก็มาที่นี่นะ
ครับ
แล้วก็ให้เขา
จริง
wrap ไปเลยเรียบร้อย
จริงๆจริงๆด้วย
เอาตรงพวกเราสองคนอะโตมากับ Siam Discovery เลยโตกับ
Siam Discovery
Loft เลยอะ
ใช่ ตั้งแต่แบบเวอร์ชั่นเก่ายันเวอร์ชันใหม่ก็ยังอยู่แล้วก็ขยายใหญ่แบบไปเรื่อยๆเลย
อยู่ทุกยุค ใช่และคือของสินค้าคือมีเยอะขึ้นมากๆดีมาก
แต่ตอนนี้พวกเราต้องแบบ busy แล้วเนาะ
โอ้ busy busy
เดี๋ยวขอ wrap ต่อให้ลูกค้าก่อนนะฮะติด
โอเค หรือใครอยากช็อป
เลย
Loft นะคะ สามารถซื้อผ่านแอป ONESIAM SuperApp ได้นะคะ แต่ว่า wrapping paper เนี่ย
ใช่ครับ
ต้องมาเองที่ห้างนะคะ
ใช่ฮะ อันนี้ดีเดสกาอันนี้ดี
อันนี้ดีเดสกา อันนี้ดี